มันเวียนหัวมึนหัว ตอนนั้นร้องเพลงอยู่แล้วก็อยู่ๆก็เหมือนเราจะวูบอะหัวเกือบฟาดพื้น ไม่อยากเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบเหมือนคุณแม่ผม มีอาการเวียนหัวมึนหัว เหนื่อยง่ายมากๆ เดินแป๊บเดียวก็ต้องมานั่งพักละ มีวันหนึ่งร้องเพลงอยู่บนเวทีอยู่ดีๆก็แบบมันจะวูบลงไปอะทีนี้ก็หัวเกือบฟาดพื้นเลย ไปตรวจมาแม่จะบอกคุณลุนช่องเอ๋ย เป็นความดันสูง ไขมันเยอะ ทีนี้จะนั่งอยู่เฉยๆไม่ทำงานไม่ได้ครับ ผมยังต้องมีภาระต้องรับผิดชอบ มีคนต้องดูแล ทีนี้แหละ นี่คือจุดเริ่มต้นที่มาดูแลตัวเองแล้ว นี่ครับ ผมเลือกเบต้าออยล์ครับ ตัวช่วยเรื่องความดัน ย้ำนะครับ ตัวช่วยเรื่องความดัน ไขมันในเลือด ทานแล้วรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น เวียนหัวน้อยลง ไม่เพลียแบบเมื่อก่อน เลยรู้ว่าร่างกายมันดีขึ้น ไม่ต้องกลัวจะเป็นลมกลางงานอีกเลย ใครที่อาการคล้ายๆผมลองเลยครับเบต้าออยล์ดู
ความดันสูง คอเลสเตอรอลสูง ปวดท้ายทอย คอบ่าไหล่ มีอาการวูบตลอดเวลา เวียนหัวหน้ามืด นี่คือเรื่องราวของคุณวันทา เธอเคยคิดว่าที่ตัวเองปวดท้ายทอย ตึงคอบ่าไหล่ เป็นเพราะแค่นั่งเย็บผ้านานๆ แต่จริงๆ แล้วอาการมันหนักกว่านั้นมาก คุณวันทามีทั้งความดันสูง คอเลสเตอรอลสูง เวียนหัวหน้ามืด อ่อนเพลียไม่มีแรง อาการหนักที่สุดคือช่วงเช้า จะหน้ามืด วูบอยู่ตลอด พูดคุยกับลูกค้าแค่แป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้ว การปวดตามแขนขา เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว ทำงานไปก็เหนื่อยไป จนเคยล้มลงอยู่บ่อยครั้ง คุณวันทาเป็นแบบนี้มานานกว่า 5 ปี ตอนแรกก็พยายามไปหาหมอ และหาซื้ออาหารเสริมต่างๆ มาทาน ลองมาเกือบ 2 ปี ไม่ดีขึ้นเลย ยิ่งนานยิ่งเหนื่อย ยิ่งทรมาน คุณวันทาต้องพยายามทุกทางที่จะให้ตัวเองดีขึ้น เพราะเธอเป็นเสาหลักของบ้าน ต้องดูแลพ่อแม่ คุณวันทาลองมาหลายอย่าง หมดเงินเดือนละเป็นพันๆ แต่ก็ไม่หาย รู้สึกหมดหวังกับชีวิต จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณวันทาได้เจอโฆษณาเบต้าออยล์ในโซเชียล ก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อมาลองทานดู เพราะเห็นว่าคนที่รีวิวมีอาการคล้ายๆกัน ผลที่ได้คือ
ทานเม็ดแรกเลยค่ะ หายเลยเช้ามาเนี่ยไม่เวอร์อาการที่มันวูบแล้วก็ตึงคอบ่าไหล่เนี่ย ไม่กลับมาอีกเลย เราดีใจมากเลย มันเหมือนเรามีบุญอะเราตายแล้วเกิดใหม่อะไขมันก็ดีขึ้นไม่พูดถึงเลย ความดันก็ลดลงจากเมื่อก่อนนี้150ไปตลอดใช่ไหมพอไปรอบหลัง130ซึ่งราคาก็จับต้องได้ คือมันไม่ได้แพง